สวัสดีค่ะ กินกับน้องเง็ก by Norway นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู ผลไม้ที่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ คงอีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูนะ เยอะมากเลยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวดูนี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย เหมือนองุ่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากเลย เนี่ยค่ะ น้องกำลังออกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกต้นริฟนะคะ ริฟไม่แน่ใจว่า เอ่อ ถ้าบ้านเรามันเปรียบเหมือน ไม่ใช่เหมือนตะขบนะ แต่ลูกเขาคล้ายเหมือนตะขบนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเขาเหมือนตะขบมากเลยค่ะเนี่ย เยอะมากเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าสุกมากๆนะคะ น้องจะเป็นสีแดง แดงสดเลยนะคะ แล้วก็ออกจะรสชาตินะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆเนี่ย เนี่ยค่ะ ไบลี่ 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 เขาคิดว่าแม่อยู่ข้างบนบ้านเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้น ต้นจะไม่สูงนะคะ ต้นจะประมาณนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แฟนเอานั่นมายึดเอาไว้นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ มีสองต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ดูสิคะ แบบมันเยอะมาก เยอะจนแบบ เนี่ยค่ะ เยอะเนี่ยค่ะ เริ่ม เริ่มจะสุกแล้วจะออกสีสีแดงๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย ก็เรียกต้นริบ รสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะ เนี่ย บางคนเขากินตอนนี้เลย เนี่ยเยอะไหมคะเนี่ย บางคนเขาก็กินตอนนี้เลยนะคะ บอกว่าเอาไปจิ้มเกลืออะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆ เปรี้ยวมากเลยค่ะ สำหรับ สำหรับตัว ตัว ตัวตู่เองนะคะ เนี่ย เยอะมากเลยพวงนึง เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นจะประมาณนี้ต้นไม่สูงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เขาสุกแล้วเขาจะแดงแป๊ดเลยนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกอะไรไม่แน่ใจ เอ่อ คล้ายๆกันนะคะ แต่เนี้ยพอสุกแล้วจะเป็นสีนี้ค่ะ เนี่ย จะเป็นสีดำ เนี่ยค่ะ จะออกหวานๆนะคะ เนี่ย อืม ตัวนี้หวานมากเลย อืม เนี่ยค่ะ พามาดูต้น ต้น เอ่อ ผลไม้ที่ ที่ในรั้วบ้านนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสีดำ ต้นจะใกล้เคียงกัน เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวไว้รอดูตอนสุกนะคะ จะบอกว่า โอ้โห มัน มันเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเห็นไหมคะ เยอะไหม เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเอาไว้สุกแล้วนะคะ ถ้าสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไบลี่ มาม่าอยู่นี่ครับ เขาหามาม่าไปไอ้ยาน้องตามองไม่เห็นใจใจ อนุหามาม่าเหรอครับหืม นั่นไง ปิดฉีกแล้ว <laughs> ไปไหนมาลูก หามาม่าไม่เจอ เขาหาแม่ไม่เจอนะคะ วิ่งตามลงมา <laughs> อนุติดมาม่าเหรอครับ เฮ้ย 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 วิ่งอะ วิ่งไปแล้วค่ะ ปล่อยเขานะคะ ให้เขาวิ่งอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นี่เอาพามาดูก่อนนะคะว่าลักษณะของต้นในนี้เป็นยังไงรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ขอพูดอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะ บางคนเขาก็จะเอาไปกินกับเกลือสดๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตัวตัวเองเนี่ยไม่ไหวค่ะ <laughs> เปรี้ยวมาก นะคะเนี่ยค่ะเยอะมาก ถ้ามันสด ถ้าเกิดว่ามันสุกแล้วเดี๋ยวจะมานั่งกินตรงนี้ให้ดูนะคะ แบบเด็ดจากพวงเลยค่ะ จิ้มใส่น้ำปลาหวานเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวยังไงรอดูคลิปหน้านะคะ ยังไง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กินกับน้องเง็ก by Norway ค่ะ นะคะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ